ดูครับบรรยากาศยามเช้าครับ7 โมงเช้าแล้วนะครับเนี่ยดูน้ำหมอก วันที่หมอกลงแรงก็จะเป็นอย่างนี้ครับ บรรยากาศดวงอาทิตย์ก็ ขึ้นยังไม่สว่างเท่าไหร่นะครับขออนุญาตขี่มอเตอร์ไซค์ให้ชมนะครับวันนี้ <laughs> กับบรรยากาศ ธรรมชาติยามเช้ากันครับพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นสว่างเลยนะครับ7 โมงเช้าแล้วนะครับเนี่ย มีน้ำหมอกวันนี้มีน้ำหมอกเยอะครับ นี่นะครับบรรยากาศยามเช้า <laughs> พาชมครับพาชมบรรยากาศยามเช้าวันนี้นะครับ ที่บ้านผมนะครับ ความหนาวก็ ไม่มากไม่มายแต่ว่า ลำหมอกมันจะลงแรงหน่อยมันก็เลยเกิดอาการเย็นๆนะครับวันนี้นะครับ เป็นจังหวะที่ดีมากที่เราจะไปวัดแต่ว่า ช่วงจังหวะในการเดินทางก็เห็นบรรยากาศดีๆก็เลยจะมาถ่ายให้ชมนะครับ <laughs> ว่าจะเป็นยังไงกับ บรรยากาศยามเช้านี่ขนาด7 โมงเช้าแล้วนะครับเนี่ย บรรยากาศ ทุ่งนาบรรยากาศน้ำหมอกนะครับเมื่อเช้าว่าจะเอาหมอกแต่เช้าแต่ว่ามันมืดเกินครับมันไม่เห็นครับ <laughs> แต่ถ้าดูในโทรศัพท์ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ว่า เอาไว้สักหน่อยอะไรเงี้ยเวลาเดินทางเนี่ยครับบรรยากาศทุ่งนายามเช้าดูสิ บรรยากาศดีเหลือเกินครับวันนี้นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศยามเช้าที่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับเราก็จะไปวัดนะครับ ครับ บรรยากาศที่เราจะไปดูกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตพาขี่มอเตอร์ไซค์ชมบรรยากาศก็แล้วกันนะครับ <laughs> ถึงวัดแล้วครับถึงวัดแล้วนะครับ บรรยากาศความหนาวเย็นของน้ำหมอกนะครับแต่เขาบอกว่าจะมีอากาศหนาวมาอีกระลอกหนึ่งครับ ถึงจะ หมดกับฤดูหนาวนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเข้าช่วงไหนนะครับเข้าวัดแล้วนะครับ สถานที่ปฏิวัติกรรมนะครับ ฟางก็ยังไม่หมดนะครับเก็บยังไม่หมดนะครับฟางยังมีกองเต็มนะครับแต่ก็แล้วแต่ครับใครอยากได้ก็มาเอาครับฟางนะครับไปครับ บรรยากาศยามเช้าวันนี้ ไม่อยากจะเดินมั่วนะครับเดี๋ยวจะเกิดความวุ่นวายครับ เราก็เลยนั่งถ่ายนะครับ หลังจากที่ชมบรรยากาศไปวัดก็กลับมาถึงบ้านครับ นี่ครับคือการที่เราจะปลูก <laughs> พามาชมพริกครับเนี่ยต้นพริกนะครับ ปุ๋ยที่ใส่นี่ครับ <coughs> นะครับ กับธรรมชาติที่ใส่พื้นดินของเราว่า มันเป็นแบบไหนอย่างไร บางครั้งบางทีการปรับปรุงดินเพื่อที่จะให้ได้ ในผลผลิตที่เราทำ ทำไมถึงปล่อยให้เกิดครับนี่ครับ มันก็จะเป็นปุ๋ยที่เป็นจุลินทรีย์เป็น ไนโตรเจนอย่างดีนะครับ เราจะใช้แบบนี้ ขอให้ขึ้นมาเลยครับเป็นปุ๋ยแน่นอนครับอย่างนี้ ยิ่งเป็นกิน อาหารปุ๋ยที่เราใส่เยอะเท่าไหร่และสวยกว่าพืชที่เราต้องการเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะ จัดสรรให้นะครับเนี่ยครับ นี่ฮะ ซึ่งขอให้มาแย่งกินเถอะครับพอเราได้แย่งกินเสร็จปุ๊บคุณก็จะกลายเป็นปุ๋ยต่อไปใช่ไหมครับ มาดูข้าวโพดกันครับนี่ มาชมบรรยากาศในการปลูกแบบบ้านๆแบบ กับพื้นดินดูครับ โรยนี่ตั้งเยอะนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะเกิดได้มีกี่ต้นนะครับกับมะเขือเทศของเรานะครับ กับป่าข้าวโพดของเรานะครับ เนี่ยอยู่อย่างนี้ครับผม เขาเรียกว่า <coughs> ทำยังไงให้มันเป็นธรรมชาติ <coughs> ดูแลธรรมชาตินะครับ กระเทียมกับข้าวโพดอยู่ด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ย นี่ครับ <coughs> กับบรรยากาศโอ้ย วันนี้น้ำหมอกลงแรงครับ ปรับอากาศแทบไม่ทันหมดน้ำร้อนไปตั้งกาสองกาแล้วก็ยัง ไออยู่นะครับ นี่แหละครับกับธรรมชาติของเราครับกระเทียมกับข้าวโพดอยู่ด้วยกันได้ แล้วก็อยู่ใต้ร่มเงาของต้นกล้วยด้วย <laughs> นี่แหละคือการจัดสรรให้อยู่แบบธรรมชาติของเขานะครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ อย่างเงี้ยคือพอเวลาเราถอนใช่ไหมเราก็ไม่ได้ทิ้งครับเนี่ย เราก็ใส่ไป เป็นปุ๋ยกันต่อไปครับครับ ขอให้มานะครับ ถ้าเข้าใจนะครับ ขอให้มาเถอะครับ คุณอย่ามาน้อยก็แล้วกันนะครับ กับการที่ใช้เป็น พืชใช้เป็นปุ๋ยใช่ไหมครับ เราก็ถอนปั๊บเสร็จปั๊บเราก็วางทิ้ง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ของพวกนี้เป็นตัวที่มาแย่งอาหารใช่ไหมครับ แรกๆเขาบอกว่าแย่งอาหาร หลังมาคุณก็จะไปเป็นอาหารของพืชที่เราปลูกนะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ ในการปลูกผักนะครับ สำหรับของผมนะครับ <laughs> เขาบอกว่าปลูกไว้รกเนี่ย ขอให้มาครับ อย่างผมเนี่ยขอให้มาครับ มาเยอะได้ยิ่งดีครับ จะได้เป็นปุ๋ยให้กับครับ เมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้าก็เลยไม่ได้ต่อไม่รู้ว่าตัดยังไงก็คอยดูกันนะครับ <laughs> นี่ครับข้าวโพดผมกำลังจะเป็นดอกนะครับเนี่ย กับธรรมชาติของเขาเนาะ ก็ค่อยมาดูกันนะว่าจะมีฝัก ให้เรากี่ฝักกับต้นสวยๆแบบนี้ยาวๆนะครับเนี่ยจะมีฝักแบบนี้ให้เรากี่อันครับอันนี้เขาเรียกอะไรนะเนี่ย <laughs> อย่าไปพูดถึงมันนะเนี่ย เขาเรียกว่าหยองข้าวโพด ภาษากลางภาษากลางถ้าเป็นภาษาอีสานนี่ ลำบาก <laughs> มาดูพริกผมครับเนี่ย ต้นนี้ลงก่อนเพื่อนครับ แต่ก็มีหลายต้นเนี้ย3ต้น4ต้นต้นเล็กๆด้วยนะครับ ความโตก็อาจจะทันกันบ้างไม่ทันกันบ้างก็ทดลองกันไปครับ ยังไม่ถึงกับขั้นกับความอุดมสมบูรณ์ที่เยอะแยะมากมายแต่ว่าพยายามทดลองในเรื่องของการที่จะปลูกใส่ผืนดินนะครับ ซึ่งผม มองว่าการปรับปรุงดินในพื้นดินมันยากกว่าการ ปลูกแล้วก็ การทำใส่กระถางหรือว่าใส่กระสอบ ใช่ไหมครับอันนั้นมันจะดูแลง่าย ดูแลน้ำก็ง่ายดูแลปุ๋ยก็ง่ายใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราปลูกแบบนี้ล่ะ ใช่ไหม แบบลงดินล่ะอะไรเงี้ยพยายามทำให้ดูแค่นั้นเองครับ3 วันก่อนนี้มีเพลี้ยขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมที่ขาวๆเนี่ย ผมใช้ มดแดงนะครับ ผมเอามดแดงมาปล่อยใส่นะครับเนี่ยเขากัดกันแล้วก็จะละลายเป็นไอ้นี่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าวันที่เอามาใส่ข้างบ้านก็เปิดเพลง <laughs> เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู ตอนเอามดแดงตัวใหญ่ๆมาใส่นะครับ ซึ่งเขาจะชอบกันมากกับการที่มากินเพลี้ยแต่ถ้าเป็นมดแดง คันไฟหรือว่ามดดำเนี่ยจะเป็น ตัวสนับสนุนกันในการที่จะเพิ่มเพลี้ยให้กับต้นไม้นะครับแต่ถ้าเป็นมดแดงใหญ่ที่เรากินไข่กินอะไรมาเนี่ย คือตัวที่ทำลายเพลี้ยได้อย่างดีที่สุดนะครับ แต่ก็ ต้องแล้วแต่ว่าจะสังเกตกันอย่างไรแต่ละอันแต่ละอย่างเนาะ ดูกันไปครับ กับธรรมชาติที่ ทำยังไงพื้นที่มันไม่เยอะแต่ว่าเราสามารถที่จะ ทำอย่างนี้ได้หรือไม่อะไรประมาณนี้เราก็ต้องทดลองเราก็ต้องทำดูนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับในสวน ในพื้นที่ที่พอจะทำได้ครับว่างประมาณไหนทำอย่างไรอะไรเงี้ย กับธรรมชาติของเราเนี่ยอย่างเหมือนกับใบกล้วยบังเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับก็ต้องมาดูกันว่าถ้าไม่โดนแสงแดดเยอะในการสังเคราะห์แสงของเขาจะเป็นอย่างไรอะไรเงี้ย นี่แหละเขาถึงเรียกว่าการทดลองแต่ <coughs> ปีที่แล้วเคยปลูกในแนวนี้นะครับเนี่ย <coughs> ปลูกในแนวนี้ปีที่แล้วที่ได้กินฝักกันนะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ในแนวเดียวกันครับแต่ว่าก็ ปีที่แล้วนี่ตรงนี้มีข้าวโพดมีถั่ว แล้วก็มีแตงกวาใช่ไหมปีที่แล้วเนี่ยที่ปลูกใส่อย่างเงี้ย ส่วนต้นนี้เนี่ยก็ปลูกมาเป็นค้างของถั่วนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็มีครับเพราะว่าเพิ่งจะเหน็บลงไปไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวก็มีเกิดขึ้นให้ดูครับกับถั่วนะครับ มีถั่วมีแตงล้านมีฟักทอง <laughs> นี่แหละครับเขาเรียกว่าวิถีของการปลูกแบบบ้าๆของผมนะครับ แล้วดูข้างในครับนั่นเห็นไหม มะละกอ เนี่ยพื้นที่ว่างๆ กว่าที่มะละกอจะขึ้น ข้าวโพดก็คงจะหมดอายุพอดีก็จะได้ลดลงใช่ไหม ก็จะเป็นจังหวะของ มะละกอที่จะขึ้นใช่ไหม นี่แหละคือการที่ ทำไมถึงปลูกแบบรกๆทำไมถึงปลูกแบบมั่วๆ แต่จริงๆแล้วคือการวางแผนเพื่อให้เขาอยู่ได้ในตำแหน่งนี้ซึ่งปกติเนี่ยแตง มะละกอเนี่ยผมเคยปลูกตรงนี้โดยที่ไม่มีอะไรบังเลยเนี่ยมันไม่โตนะครับมันไม่ขึ้นแล้วก็จะโดนคุณธรรมชาติทำลายเร็วมากๆผมถึงปลูกข้าวโพดก่อนที่จะลงตรงนี้นี่คือความเข้าใจในเรื่องของ ธรรมชาติของพื้นที่ของตัวเองนะครับว่าจะทำยังไงให้มันเกิดจะทำให้มันอยู่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่า จะทำได้เหมือนหลายๆอันหลายๆที่เขาปลูกกันนะครับ ซึ่งความพร้อมกับความที่ จะทำเนี่ยมันก็ต้องเรียนรู้ว่า มันต้องเอาไอ้นี้มาไว้ก่อนแล้วเอาไอ้นี้มาใส่ทีหลังเอาไอ้นี้ไปปรับปรุงทีหลังอะไรเงี้ยเหมือนตรงเนี้ยเนี่ย ทำไมถึงเอาหญ้ามาใส่อย่างนี้เยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาจะดูดน้ำทำให้ดินตรงนี้กลายเป็น ดินที่ไม่แข็งเหมือนเดิม พอมันไม่แข็งเหมือนเดิมอะไรเข้ามาอีกครับ มันก็จะมีไส้เดือนมีอะไรเข้ามาในการปรับปรุงดินใช่ไหมครับก็ค่อยเปลี่ยนออกไปก็ได้ค่อยขยับ ถอนออกแล้วก็เปลี่ยนขยับขยับขยับไปก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะ ปลูกทีเดียวแล้วลงทีเดียวให้ได้หมดทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ครับกับการที่เราจะเตรียมพร้อมกับการที่เราจะทำเนี่ยเหมือนกับไอ้เนี่ย ทายดูสิครับว่ากี่ปีแล้วครับเนี่ย อันนี้3 ปีแล้วนะครับ แต่ ลักษณะของมันถ้า ที่เคยทำเมื่อก่อนนี้จะไม่อยู่นะครับ3 ปีนี่คือจะตายแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะแตกยอดใหม่เพิ่งจะสู้กันใหม่อีกทีนะครับ3 ปีที่ปลูกขึ้นมานี่คือลองกองนะครับเนี่ย <laughs> อีสานบ้านเราจะมีลองกองกินไหมนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมเคยลงเงาะ ลงทุเรียน แต่ว่าดินไม่ผ่านกับอากาศร้อนไม่ผ่านจะต้องปรับเปลี่ยนยังไง ก็เลยลองเอามาไว้ในที่มีที่ร่ม มีเงาบังอะไรเงี้ย แล้วก็มาแล้ว3 ปีได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ต่อไปว่า เราจะทำอย่างไรนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำสแลนผูกสแลนผูกอะไรเยอะแยะมากมายในการ ปิดบังแสงแดดใช่ไหมครับ นี่แหละ ก็ต้องลองดู ปลูกต้นกล้วยเพื่อปรับดินปลูกอะไรหลายๆอย่างเพื่อปรับดินใช่ไหมครับ อย่างฝรั่งอย่างเงี้ยตรงนี้ขนาดอยู่ใต้ร่มที่เป็นแบบนี้แต่มีผลให้กินได้อย่างไรนั่นแหละก็คือการเรียนรู้ของพื้นที่ของตัวเองนะครับอันนี้เขาเรียกว่าการเรียนรู้พื้นที่ของตัวเองในการปลูกนะครับ ว่า สภาพแบบนี้จะอยู่ยังไงได้บ้างเนี่ยเนี่ยคือทนแล้งแล้วก็สู้กันมาจนอยู่ได้อย่างนี้นะครับแต่ก็อันนี้เป็นชุดที่3เอ้ย4แล้วครับชุดที่4แล้วหน่อที่4ครับจากลำต้นครับ ซึ่งพอมาถึงตรงนี้ มันกลายเป็นดินทรายไปแล้วแต่ว่าอาจจะต้องปรับปรุงอย่างไรเนี่ยมันก็ยังหาวิธีการที่จะปรับปรุงยากอยู่เพราะว่าเดี๋ยวคงได้ขยับหญ้าออกมาครับเมื่อก่อนมันจะเป็นจินนี่สีม่วงแต่จินนี่สีม่วงอ่ะยิ่งทำเป็นให้เป็นดินทรายเยอะกว่าเดิม ก็จะพยายามขยับตัวนั้นออกมา เพื่อปรับปรุงพื้นดินกันต่อไปนะครับ นี่ทำไมถึงทำให้มันรกก็อย่างนี้แหละครับคือการที่จะให้มันมีใบไม้เยอะๆให้มันมีเศษไม้เศษอะไรเยอะๆนะครับจะได้เป็นอะไรเนี่ยขนาดว่าแล้งๆก็ลองทดลองปลูกเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าเป็นพืชที่ทนแล้งเป็นพืชที่ ชอบมากๆกับอากาศร้อน ใช่ไหมแก้วมังกรเนี่ยใช่ไหม ถ้าไม่รดน้ำก็ไม่เกิดรดน้ำค่อยเกิดอย่างเงี้ยเนี่ยที่ทำนะครับ นี่ทำนะทำเพราะเรียนรู้นะครับไม่ใช่ทำว่ามันจะได้จริงไหมมันจะเป็นยังไงมันจะได้กินไหมก็ค่อยว่ากันไป มีชะอมด้วย ปรับปรุงใส่พื้นที่แต่ยังไม่ตัดลงมานะเพราะว่าช่วงนี้อากาศแล้งดินที่เรา ปรับปรุงดินที่เราพยายามทำมันยังไม่ได้นะครับแต่ก็เป็นที่แปลกประหลาด พอมาถึงเรื่องของชะอมนี่มีที่แปลกประหลาดอีกอย่างที่จะคุยให้ฟัง ต้นใหญ่ๆนี้คือ เอามาจากตรงนั้นนะครับเนี่ย เอามาจากไงครับ ตอนมาแล้ว มันยาวเกินก็เลยตัดแล้วก็ตอกลงไป ดูสิครับไอ้ที่ตอกลงไปแล้วติดเนี่ยลำต้นจะใหญ่กว่าที่ใช้การตอนมานะครับกับชะอมเนี่ยดูสิครับ ซึ่งความแปลกประหลาดที่ไม่เคยเห็นนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ชะอมเนี่ยเขาต้องตอนเขาต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าเราแค่ตัดจากตรงนั้นมันยาวเกินมาตอกลงตัวนี้ตัวนี้ ดันสมบูรณ์กว่าไอตัวที่ ตอนมาปลูกใช่ไหมนี่ดูลำมัน ดูครับ คนละเรื่องกันเลยนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าเรียนรู้กับธรรมชาติอย่างเงี้ยอันนี้ก็ตอกเหมือนกันนะครับเนี่ยต้นเนี้ยนะครับที่ตอก มันเหลือมาก็ตอกลงไปนะครับ แต่อันที่ตอนมาน่ะติดอยู่ต้นเดียวคือต้นนี้นะครับ <laughs> ความแปลกประหลาดของผมก็เป็นแบบนี้ครับกับการปลูกธรรมชาติเอาละครับพอแค่นี้ครับวันนี้โมเยอะไปแล้ว <laughs> เอาเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆกับการเรียนรู้ธรรมชาติของตัวเองนะครับจัดไปครับ ครับ นี่ความสวยของข้าวโพดผม ไปครับมีแค่นี้แหละครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาชมเข้ามาเยี่ยมนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์อย่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับ